สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทรงสง่างามไม่ถือพระองค์พระนางเจ้าสุทิดาเสด็จพระราชกรณียกิจเป็นการส่วนพระองค์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นการส่วนพระองค์ณกรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นการส่วนพระองค์ในโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงไม่ถือพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมีพระราชปฏิสันถานร่วมกับพระสกนิกรที่มารอเฝ้ารับเสด็จอย่างเป็นกันเองขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ